ผมเลื่อนฟีดผมเจอคนที่พูดถึงอาจารย์เบียร์ก็พูดในมุมว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยขายน้ำพริกกับสอนธรรมะก็ดีอยู่แล้วจะมายุ่งการเมืองทำไม แต่ในมุมของผมอะผมยังไม่เห็นอาจารย์เบียร์ยุ่งการเมืองตรงไหนเลย อาจารย์เบียร์ก็พูดตามอาตามธรรมคือคนกำลังทำดีอยู่ก็ส่งเสริมกันไป ถ้าจะมารองบจากรัฐเนี่ยมันนานมันไม่ทันท่วงทีช่วงภาวะสงครามอะถ้าคนไทยช่วยกันอะมันก็ดีแต่ส่วนในมุมที่มันไม่ดีอะคุณก็ไปตรวจสอบแล้วก็เอาผิด มันก็แยกกันคนทำดีก็ควรส่งเสริมส่วนทำชั่วมันรับผลการกระทำตัวเองอยู่แล้วมันไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมได้ในมุมของอาจารย์เบียร์ก็พูดถูกแล้วคุณก็พยายามโยงว่าการไปขายน้ำพริกด้วยกันเนี่ยคือมัน ตามหลักธรรมะที่พุทธเจ้าพูดไว้มันชัดมากเลยรักเกิดจากเกียรติเกียรติเกิดจากรัก มันชัดเจนที่สุดเลยอ่ะนี่คือในมุมที่พุทธเจ้าตรัสเนาะ แล้วส่วนของการเมืองนะอาจารย์เบียร์เขาไม่ฝักฝ่ายอยู่แล้วเดินทางสายกลางอยู่ธรรมะเนี่ยไม่ได้มาพะวงมากังวลว่าเอ้ยคุณจะไปอยู่ฝักฝ่ายนู้นฝ่ายนี้แล้วพูดในเรื่องของการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่อะฝั่งตรงข้ามก็จะพูดให้เรารู้สึกอัดอั้นตันใจฝั่งเราก็จะรู้สึกว่า พูดให้เรารู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ยุติธรรมเราต้องต่อสู้เนี่ยมีแต่ความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจมันไม่ยุติธรรมอะทั้งที่โลกใบนี้แม่งยุติธรรมเว้ยเราแค่เลือกในการใช้ชีวิตเลือกในการมองในการเห็นเสพอารมณ์อะ ถ้าเราเลือกเสพอารมณ์ด้วยใจของเราก็จะเบาถ้าเราฝักฝ่ายการเมืองนะเราก็จะฟังฝ่ายเราเนี่ยพูดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ดีเราอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะพูดว่าฝ่ายเราไม่ดีมันก็จะวนอย่างเงี้ยแล้วชีวิตมันมีความสุขตรงไหน มุมของผมผมคิดว่าการยุ่งกับการเมืองนะไม่ได้มีความสุขเลยไม่ได้มีความรู้สึกที่จะทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นมานะเราเห็นคนทำชั่วก็ปล่อยให้เขารับผลการทำไปในมุมผมนะผมคิดแบบนี้นะคนที่เขาทำดีก็ส่งเสริมก็แค่นั้นเองมันไม่ได้ยากเลยส่วนอาจารย์เบียร์ก็อยู่ตรงกลางและเห็นไปขายน้ำพริกในไลฟ์สดของคุณกันอย่างเงี้ยคุณก็มาโจมตีว่าอยู่ฝั่งนี้ละเนี่ยเห็นไหมมันเกลียดเกิดจากรักรักเกิดจากเกลียดอะในมุมของพุทธเจ้านะไม่เกินจริงจริงเลย
ผมเพิ่งดูคลิปไลฟ์สดอาจารย์เบียร์ที่มีคนมาตัดเนาะมีคนที่กล่าวอ้างเป็นลูกศิษย์เนี่ยมาพูดมา แสดงออกในมุมมองของตัวเองว่าอาจารย์เบียร์เปลี่ยนไปไม่เหมือนตอนจน พออาจารย์เบียร์ต้อนเนี่ยคุณก็ไปไม่เป็น พอไปไม่เป็นปุ๊บก็เบี่ยงประเด็น นี่คือสิ่งที่คุณพลาด คุณไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนแรกว่า ผมคิดว่าอาจารย์เบียร์ซื้อ iPhone 7 Pro Max มาด้วยตัวเองครับผมไม่รู้ว่ามีคนบริจาคถ้าผมรู้นะผมจะไม่พูด ไม่ยอมเปลี่ยนประเด็นนี่คือสิ่งที่พลาด แต่ถ้าเกิดคุณใช้โปรไฟล์จริงนะ คุณพลาดมากๆเลยเพราะว่าคนที่รู้จักคุณน่ะครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะเห็นตรรกะความคิดของคุณไง คุณบอกว่าอาจารย์เบียร์ไม่สละละวางอาจารย์เบียร์ก็ยังนอนที่นอนเป็นฟูกพื้น อาจารย์เบียร์ยังฉันมื้อเดียว ใส่ชุดเดียวไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีกลิ่นหอมน้ำหอมที่จะทำให้ตัวเอง หอม อยู่ในศีลแปดเหมือนเดิม นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วพออาจารย์เบียร์พูดแบบนี้คุณก็ไปไม่ออกสุดท้ายก็หนีออกไปจากไลฟ์สดอีกคนนึงก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ ไม่ทำตามพูดทำไมไม่บวชพออาจารย์เบียร์พูดว่าบวชไม่ได้เพราะว่า มีคดีความอยู่เป็นพระ ตามพระวินัยเนี่ยห้ามมีคดีติดตัวห้ามหนีคดีไปบวช พออาจารย์เบียร์พูดตามหลักความจริงก็เปลี่ยนประเด็นแล้วก็พยายามหาข้อโจมตีเรื่องอื่นๆว่าอาจารย์เบียร์สาระแน อาจารย์เบียร์ไปยุ่งแต่ทางที่อาจารย์เบียร์ พูดในมุมมองของชาวพุทธสามารถพูดได้และพูดตามอรรถตามธรรมตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามถ้าเกิดว่าพระภิกษุทำผิดพระวินัยเนี่ยก็สามารถพูดตักเตือนได้พออาจารย์เบียร์พูดในมุมนี้ก็เปลี่ยนประเด็นทั้งที่ตัวเองเนี่ยเข้ามายุ่งเข้ามาสาระแนเองแต่พอโดนต้อนจนมุมเนี่ยก็พยายามหาเรื่องเปลี่ยนประเด็นเป็นเรื่องอื่นนี่คือสิ่งที่พลาดผมแนะนำนะคนที่จะมาขึ้นไมค์กับอาจารย์เบียร์ครั้งหน้านะ แนะนำให้มีชุดความรู้ ที่จะโจมตีได้ถ้ายังโจมตีไม่ได้นะคุณจะดังภายในข้ามคืนเพราะลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เนี่ยรอตัดคลิปเต็มไปหมด นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำนะ อย่าพลาดเพราะว่าคุณจะเป็นขี้ปากของคนอื่นยิ่งคนรู้จักคุณครอบครัวของคุณญาติพี่น้องคุณที่เขาไม่ชอบคุณน่ะ คุณก็จะโดนเขาโจมตีนินทาได้ มันเป็นกรรมที่สนองกลับมาแบบทันท่วงทีเลยเพราะเจตนาคุณไม่ดีตั้งแต่แรก
วันนี้แบบว่า <laughs> ตลกมากอย่างหนึ่งคือ ไม่รู้ใครดูบ้างนะของอาจารย์เบียร์เนาะได้ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็มีคนมาขอขึ้นไลฟ์สดนะครับผมจริงๆมีหลายคนเนาะที่ขึ้นไปนะครับแต่ว่าผมขอพูดถึงบุคคลหนึ่งแล้วกันนะ คนที่ขึ้นมาแล้วก็ออกแนวว่าอาจารย์ในเรื่องของการที่บอกว่าอาจารย์ละสอนให้คนละเลิกลดกิเลสรักโลภโกรธหลงไม่ใช่เหรอทำไมอาจารย์เนี่ย มี iPhone 17 Pro Max นะครับมีรถหรูนะฮะมีรถป้ายแดงแล้วก็ ใช้คำพูดบอกว่าถ้ามึงไม่ชอบกูมึงก็ไปช่องอื่นเลยมึงก็ปัดทิ้งไปเลยอ่ะทำไมอาจารย์ใช้คำแบบนั้นอาจารย์ก็ดังมาจาก FC ไม่ใช่เหรอถ้าไม่มี FC อาจารย์จะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะก็สามารถไปหาดูได้นะครับมีคนตัดลงค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้ผมมาพูดเรื่องอะไรผมอยากทำความเข้าใจใหม่แบบอลังการงานสร้างแบบเบิ่มๆนะคือเกี่ยวกับการศึกษาธรรมะ ปัญหาของคนที่ศึกษาธรรมะแล้วรวยศึกษาธรรมะแล้วมีเงินใช้คือชอบโดนด่าว่า มันไม่ได้ศึกษาจริงไอ้พวกนี้จอมปลอม <laughs> มันตลกมากเลยตรงที่ คุณไม่เข้าใจธรรมะเลยคุณไม่เคยศึกษาเลยแล้วคุณก็มองแค่เปลือกนอกมันคือมันเรื่องตลกคุณรู้อะไรในธรรมะมั่งผมถามหน่อยเวลาเราคุยกันเรื่องธรรมะรู้ไหมว่าคืออะไรอ่ะคุณก็ตอบแค่ว่าก็รักโลภโกรธหลงไงละต้องละต้องละอย่างนั้นอย่างนี้คุณเคยปฏิบัติแค่ไหนเข้าใจมันถึงขนาดไหนคำว่าอุปทานอุปทานในขันธ์ห้าอุปทานใน อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทคุณได้รู้เรื่องนี้ไหมกฎอิทัปปัจจยตาได้รู้ไหมอริยสัจสี่คืออะไรรู้ไหม คุณเคยได้ยินคำว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงไหมโสดาบันเนี่ยก็คือต้องอยู่ครองเรือนนะครับมีลาภสักการะเยอะสรรเสริญเยินยอปกติแต่เป็นโสดาบันนะรู้หรือเปล่าไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะใช่ไหม ปัญหาคืออย่างนี้แหละ พอเราไม่รู้เราคุยกันไม่ได้ มันไม่ใช่เราไม่อยากคุยนะเราอยากทำความเข้าใจแต่เราเหมือนพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ใหม่ๆแล้วก็ตัดท้อว่าโอ้ยจะสอนดีไหมเนาะธรรมะที่เราตรัสรู้มาได้เนี่ยมันยากเหลือเกินเหมือนกับเปรียบกับบัวทั้งหมด3เหล่ามันมีเหล่าที่ไม่มีทางเข้าใจ มันมีเหล่าที่พอจะเข้าใจแล้วก็มีเหล่าที่เข้าใจแน่ๆอย่างเงี้ยมันแบบ เข้าใจปะบุคคลอะไรนะบัว3เหล่าบุคคล4ประเภทน่ะ ผมเลยเก็ตเลยว่าการที่เราจะสอนธรรมะให้คนที่แบบไม่รู้เลยหรือรู้แค่เผินๆหรือมีอคติบังหน้ามีอีโก้บังหน้าอยู่อ่ะ มันเข้าใจยากมากมันเข้าใจยากมากอย่างแรกเลยต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ศึกษาธรรมะไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องโกนหัว จนเข้าใจปะ นั่นคือความเข้าใจมาจากไหนไม่รู้เอามาจากหนังเหรอจะต้องใช้ชีวิตสมถะนุ่งขาวห่มขาวหรืออาจจะต้องใช้เสื้อผ้าแค่สีเดียวแล้วก็วนซ้ำไปกระดังกระดำ อะไรอย่างนั้นนะก็ต้องอยู่ในกระต๊อบ ต้องอยู่ในป่าต้องไม่ใช้โทรศัพท์มือถือจะต้องไม่มีอุปกรณ์หรูต้องไม่มีสมาร์ทโฟนแพงๆมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะคืออย่างนี้สิ่งที่คุณเข้าใจนั่นคือพระ ถ้าต้องการจะไปสุดในทางนี้คืออรหันต์ในชาติเนี้ยถ้าต้องการนะจะละเลิกกิเลสแบบ 100% ไม่เหลือเลยจำเป็นจะต้องบวชเพราะว่าพระเจ้าตรัสไว้ว่าการที่คุณมาบวชนี่คือต้องเห็นแล้วว่าทางแห่งฆราวาสเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีการบวชเนี่ยเป็นทางแห่งความกว้างคือเป็นทางที่จะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติได้มีเวลาที่ปฏิบัติและก็ไปถึงฝั่งฝันของตนเองได้เข้าใจความหมายไหมคือถ้าเราต้องการระดับนั้นต้องการที่จะไปสุดระดับนั้นมันก็ต้องบวชซึ่งถ้าบวชก็ต้องไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีเล่นโซเชียล มีศีล 3,328 ข้ออ่ะ 3,000 ใช่ 3,328 ข้อมันมีศีลเยอะมากคือถ้าเป็นศีลของโดยทั่วไปก็227ใช่ไหมมีวินัยอีกเพียบเลยนี่ที่จะต้องปฏิบัติตามถูกต้องไหมแต่ทีเนี้ยคำถามคืออะไรบุคคลที่กำลังศึกษาปฏิบัติในเรื่องของธรรมะจำเป็นจะต้องปฏิบัติได้ทั้งหมดที่ผมพูดมาว่านี้ไหมคำตอบคือไม่เพราะพระเจ้าตรัสไว้เองว่าอริยะบุคคลบุคคลที่ประเสริฐแล้วบุคคลที่ไม่มีทางตกต่ำแล้วมี4จำพวก โสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ โสดาบัน เป็นบุคคลไม่ตกน้ำ เขาเรียกว่าไง ไม่ตกไปที่ต่ำแล้ว ก็คือไม่มีทางตกไปอบายแล้ว เกิดอีกแค่ไม่เกิน7ชาติ เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสลับกันไปสลับกันมา ไม่เกิน7ชาติ และจะปรินิพพานในชาติสุดท้ายคือชาติที่7นั่นเอง แต่โสดาบันนั้นคุณสมบัติคืออะไร 1นะครับ มี50กว่านัยยะเลย52 53นัยยะ คือศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และก็มีศีล5อันอริยะเจ้า เขาเรียกว่าไม่ด่างไม่พ้อยอ่ะสรรเสริญอริยะเจ้าสรรเสริญ คือมี4ข้อนี้นะโสตาปัจจยังคสีนะครับ คือถ้ามี4ข้อนี้เป็นโสดาบันแล้ว ถามว่า4ข้อนี้มีข้อไหนไหมว่าห้ามใช้รถหรู ห้ามใช้สมาร์ทโฟน ห้าม ที่จะ ซื้อของฟุ่มเฟือย มีไหมใน4ข้อนี้ มีไหมช่วยตอบผมหน่อย มีไหม ไม่มี พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็คืออย่างไม่หวั่นไหวนะครับ ในการศรัทธาอย่างลงมั่นใน3อย่างนี้อย่างไม่หวั่นไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพมารพรหมอื่นๆ ศาสนาใดอื่นๆ ไม่หวั่นไหว เราอย่างลงมั่นแล้วใน3อย่างนี้ และข้อสุดท้ายคือศีล5ที่ ไม่ด่างไม่พ้อย ไม่ลูบคลำด้วยศีลพจน์ คือแบบดีประเสริฐศรีในศีล5ซึ่งศีล5มีอะไรบ้าง ไม่ฆ่าสัตว์ ถูกต้องไหม ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด พูดปดอย่างเดียวนะ แล้วก็สุดท้ายคือของมึนเมาสุราเมลัย ถูกต้องไหม 5อย่างนี้ ใน5อย่างนี้มีข้อไหนไหมที่บอกว่าจะต้องนุ่งขาวห่มขาว จะต้องไม่ดูหนังฟังเพลง จะต้องไม่มีรถหรู จะต้องใช้สมาร์ทโฟนที่ถูก มีข้อไหนไหม ไม่มี ก็ในเมื่อมันไม่มี มันก็ใช้ได้ เคยได้ยินคำนี้ไหม หนังสือของพุทธวจนะเล่มฆราวาสชั้นเลิศ จะมีเรื่องที่พูดไว้เกี่ยวกับเนื้อ ที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง ความหมายก็คือเหมือนเปรียบเสมือนเราเป็นสัตว์ ที่กำลังโดนล่านะครับ นอนอยู่ในบ่วงที่พร้อมที่จะฮุบเราตลอดเวลา ซึ่งในนั้นก็มีเนื้อมีอาหารอยู่ เป็นอาหารที่เตรียมไว้สำหรับล่าเรานั่นแหละลองนึกภาพเหมือนเราดักหนูอะ หนูมันก็ไม่กินอาหารนี่กินกินกิน แต่มันไม่สามารถที่จะโดนกับดักนั้นได้ เพราะมัน เสวยสุขนั้น เพราะรู้ในรส นิสรณะของมันนะ เข้าใจความหมายไหม ก็คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น เราใช้สมาร์ทโฟน เรารู้ว่ามันจะต้องเสื่อม เรารู้ว่ามันจะต้องพัง เราไม่ได้ยึดติดในมัน เมื่อมันพังหรือมันหาย เราไม่ได้สนใจว่ามันจะต้องเป็นยังไงต่อ เข้าใจความหมายไหม เรากินอาหาร เราบริโภคอาหารด้วยความเป็นอาหาร บริโภคด้วยอาหารด้วยความเป็นสิ่งประทังชีวิต ไม่ได้บริโภคอาหารด้วยความลุ่มหลงมัวเมา เข้าใจมาความหมายใช่ไหม เราไม่ได้กินมันด้วยความอยากกินอร่อย ถูกต้องไหม อาจารย์เบียร์เนี่ยสอนเสมอในเรื่องนี้ก็คือ ถ้าอาจารย์เบียร์เนี่ยมีรถหรูมีสมาร์ทโฟน iPhone 17 Pro Max นะครับ นี่คลิปเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ย ถืออยู่ในมือเนี่ยก็ 17 Pro Max เนี่ย คำถามหน่อย ผมถามหน่อย คือ ผมผิดไหมที่ผมศึกษาธรรมะแล้วผมใช้ 17 Pro Max เป็นคนเดียวในโลกไหมที่ศึกษาธรรมะแล้วใช้ 17 Pro Max ไม่มีอีกเยอะแล้วถามว่าการที่เราใช้มันผิดไหม มันผิดตรงไหนอะ พระเจ้าไม่ได้บอกไว้เลยว่า เนี่ยแค่โสดาบันอย่างที่ผมบอกไปโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์เนี่ย ในแค่3อันเนี้ยคือเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาได้หมายถึงว่า ดำรงชีวิตโดยที่ไม่ต้องบวชได้ ดำรงชีพโดยที่ไม่ต้องออกบวชได้ มีแต่อรหันต์นั่นแหละที่จะต้องบวช โดยที่ถ้าตามอรรถกถาเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าบรรลุธรรมแล้วเป็นอรหันต์แล้วแล้วไม่บวชภายใน7วันเนี่ยจะต้อง มีอันเป็นไปก็คือจะไปนิพพานนั่นแหละ จะปรินิพพานแต่ถ้าบวชก็จะมีต่อตามอายุขันของตัวเองเนาะแต่อันนั้นช่างมันเรื่องเนื้อหาตรงนั้นแต่ประเด็นคือใน4อันเนี้ยยังเป็นมนุษย์อยู่ยังเป็นดำรงชีวิตแบบปกติอยู่ไม่จำเป็นต้องออกบวชเพราะนั่นหมายความว่าไงอ่ะ การที่อาจารย์เบียร์ทำแบบเนี้ย ไม่ได้ผิดนะครับ ย้ำนะการที่อาจารย์เบียร์เป็นแบบเนี้ยไม่ผิดนะครับผมไม่ได้เคยมองว่าอาจารย์เบียร์จะผิดอะไรเลยนะการที่อาจารย์เบียร์มองว่า อวดรวยต่างๆนานาการที่บอกว่าเรียกเสียวงเสียเบียร์ผมมองว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่าคอนเทนต์ เพราะว่าธรรมะแกก็ยังแน่นอยู่ธรรมะแกก็ยังมีอยู่ แกยังเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงอยู่แกยังบริโภคทรัพย์เหล่านั้นโดยความเห็นเป็นนิสรณะเห็นความเป็นโทษของสิ่งเหล่านั้นอยู่ แกไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นด้วยความที่ลุ่มหลงมัวเมา ไม่มี เปล่าแกไม่ได้บ้าชื่อเสียงเยินยอจะต้องมีอัตตาตัวตนแกไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น แล้วคุณอย่าปรามาสคนที่ปฏิบัติธรรม เพราะว่าคุณไม่เคยรู้เลยว่าคนที่ปฏิบัติธรรมเขาปฏิบัติตอนไหน เข้าใจความหมายไหมเพราะคุณไม่เข้าใจแม้แต่ธรรมะเบื้องต้นเลยด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เข้าใจปะ คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาปฏิบัติทุกวินาทีได้เลยไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งไม่จำเป็นจะต้องก่อนนอนไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเดินจงกรมเขาสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกขณะจิตแม้แต่ตอนนี้ที่ผมพูดอยู่ผมก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เลย คุณไม่เข้าใจการปฏิบัติธรรมเสียด้วยซ้ำ เข้าใจปะ เคยได้ยินคำว่าละนันทิไหมใครสายพุทธวจนะน่าจะเคยได้ยินนะครับการละนันทิคือการละความเพลินการเพลินในอารมณ์ เพราะมันคือตัวสังโยชน์เบื้องสูงเนาะ สังโยชน์เบื้องสูงมี2ข้อนะครับจริงๆมันมี5เนาะแต่ย่อเหลือ2ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันการละความเพลินคือละสองสิ่งนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดภพชาติที่มันนานขึ้นละเร็วละเร็วให้มันเกิด1วิ2วิ ยังถือว่านานเลยด้วยซ้ำพระเจ้าตรัสไว้ด้วยนะว่าการที่มีภพมีชาติเนี่ยการที่มีอารมณ์หรือมีที่ตั้งในความรู้สึกในความนึกคิดของเราน่ะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีตัวจิตไปตั้งเนี่ย เพียงเล็กน้อยก็เปรียบเสมือนมูดคูด เปรียบเสมือน น้ำมูก น้ำเหลือง สิ่งสกปรก ที่ไม่ควรจะไปอยู่ด้วยซ้ำไม่ควรจะมีอยู่ด้วยซ้ำนั่นเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมเขาสามารถทำได้ตลอดเวลา การที่เขาได้รับผัสสะมาคือการได้รับได้ยินเสียงมาได้การเห็นทางตามาได้กลิ่นมาได้ลิ้มรสมาได้เข้าใจความหมายไหมผัสสะเหล่านั้นได้กระทบมาเนี่ยเวลาได้กระทบมาปุ๊บเขาสามารถปฏิบัติธรรมได้เลยทันทีโดยการพิจารณานั้นเป็นสิ่งที่ตามปฏิจจสมุปบาทว่านี่คือเวทนา เข้าใจไหมนี่คือตัณหานี่คืออุปทาน เข้าใจความหมายปะหรือไม่เก็ตถ้าไม่เก็ตแสดงว่าคุณไม่เคยศึกษา ธรรมะเลยเมื่อคุณยังไม่ศึกษาธรรมะเลยยังไม่เข้าใจในธรรมะใดๆเลยคุณไม่มีสิทธิ์จะไปปรามาสบุคคลที่ปฏิบัติธรรมอยู่บุคคลที่ปฏิบัติธรรมอยู่ผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอริยบุคคลนะผมไม่ได้บอกว่าอาจารย์เบียร์เป็นอริยบุคคลผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นอริยบุคคลผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นๆเป็นอริยบุคคลแต่อาจจะมีก็ได้ อาจจะมีก็ได้เราไม่สามารถไปประเมินใครได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสมควรจะกระทำมากที่สุดคือสิ่งใด ดูตัวเราเอง พร้อมยัง เพียงพอยัง คำนี้ผมพูดประจำช่วงนี้ผมใช้บ่อย วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ ปฏิบัติพอเพียงพอให้ตัวเองหลุดพ้นได้หรือยัง เอาแค่โสดาบันถึงหรือยัง ถ้ายังไม่ต้องสนใจใคร ไม่ต้องสนใจช่างแม่ม เข้าใจปะเรื่องคำแม่ม อาจารย์เบียร์ผมฟังธรรมะท่าน อะไรก็แล้วแต่ที่เราผัสสะมันกระทบแล้วมันไม่โอเคมันไม่พอใจก็ตัดทิ้งมันละนันทิไปเลยไปสนใจอะไรอ่ะ ถ้าสมมุตินะผมจะต้องมานั่งทำคลิปเพื่อวิจารณ์อาจารย์เบียร์ โอ้ยผมทำเยอะมากเลยแหละต้องอาจารย์ไม่สมควรทำแบบนี้นะอาจารย์ควรจะพูดแบบนี้อาจารย์ควรจะซึ่งเมื่อไหร่ที่เรามานั่งวิจารณ์แบบนี้มันมีอะไรครับตัวตนมันมีอัตตามันมีตัวตนมันมีอุปทานมันมีการยึดมั่นถือมั่นว่าบุคคลเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามที่เราคิด ซึ่งมันเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่มันใช่ธรรมะไหมล่ะมันไม่ใช่ แล้วการที่พี่คนนี้มาบอกอาจารย์เบียร์แบบเนี้ยก็คือคุณไม่ได้รู้เรื่องในธรรมะอะไรเลยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น จะมาบอกอาจารย์เบียร์แบบเนี้ยผมว่ามันตลกและจริงๆผมก็ไม่อยากจะทำคลิปแนวนี้ด้วยเพราะมันเหมือนเป็นการว่าคนแต่ผมต้องทำเพราะว่าความเข้าใจผิดของมนุษย์ความเข้าใจผิดของคนในยุคนี้เยอะมากและก็ผมก็โดนเองกับตัวแล้ว ผมโดนแล้วนะครับก็มาพูดกับผมแบบทำนองนี้แหละว่าแบบ มึงน่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าคือเขามาพูดกับผมจริงๆแหละ แบบตรงๆเลยว่าแบบปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยปฏิบัติธรรมยังไอ้นี่อยู่นั่นอยู่เลยยังไอ้นั่นอยู่เลยยังนี่อยู่เลยอย่างผมเนี่ยผมเป็นสาย ไปคอนเสิร์ตเนาะเพราะเราเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ไปเราชอบเราอยากไปตั้งแต่เด็กละแต่เราไม่มีเงินพอเราเริ่มมีเงินทำงานได้แล้วผมไม่ได้มีภาระไงผมตัวคนเดียวใช่ไหมไม่ได้มีภรรยาไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีลูกไม่ต้องมารับผิดชอบในเรื่องตรงนี้รับผิดชอบตัวเองพอเงินมันพอจะมีเงี้ยผมก็ไปคอนบ่อยมาก แบบว่าเดือนครั้ง2เดือนครั้งซึ่ง พอเราไปคนรอบข้างก็จะมองว่าเนี่ยมันยังนั่นอยู่เลยมันยังตึ๊ดๆอยู่เลยนึกออกใช่ไหมพอแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบสมาร์ทโฟนเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนก็จะบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังละกิเลสไม่ได้เลยผมแบบแล้ว การที่เราคือกิเลสมันก็มีไงแต่ว่าเป็นกิเลสที่เราเห็นนิสรณะมัน เราเข้าใจมันและเราก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องนั้นเงินที่เรามาใช้จ่ายก็ไม่ใช่เงินที่ จะต้องกู้หนี้ยืมสินหรือต้องไปเดือดร้อนบุคคลที่กำลังว่าผมอยู่เข้าใจปะมันก็เป็นเงินของผมโดยที่ผมสามารถจ่ายได้แบบไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ผิดอะไรกฎหมายมันก็มีก็ไม่ได้ผิดกฎหมายการทำงานผมก็ไม่ได้ค้ามนุษย์ ก็ไม่ได้ทำ5อย่างที่พระพุทธเจ้าห้าม ก็สัมมาอาชีพ แล้วมันผิดอะไรถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น พิจารณาตัวเองก่อนอย่าเพิ่งจะพิจารณาคนอื่น เข้าใจไหมพอใครก็แล้วแต่ที่ประกาศตนว่าเป็นคนดีคนจะชอบจับผิดไอ้เหี้ยนี่เป็นคนดีใช่ไหมขอดูหน่อยดิแม่งนี่ไงพลาดแล้วเนี่ยอุ้ยนี่ไงเคยอย่างเงี้ยอดีตมันเป็นอย่างงี้เว้ยไอ้นั่นอย่างงี้เว้ยจับผิดแม่งเลยทำทำไมก็ไม่รู้เนาะ ตลกดีเหมือนกัน